สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ จะเป็นรุ่น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ สาม นะคะ บุ้งกีตัก สาม คิว นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขน standard นะคะ ยกได้สูงประมาณ สามจุดเก้า เมตรนะคะ ตัวเครื่องยนต์จะเป็น KOMATSU หก สูบนะคะ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพของตัว ดอกยางนะคะ ตัวล้อ สอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ